สวัสดีครับพาไปลองด้วงหนอนเจ้าแรกนะฮะ เพิ่งมาเจ้าแรก เจ้านี้มาใหม่ครับ ร.อ.แมลงแซ่บเว่อร์ ขายยังไงอะครับ
ขายอย่างละยี่
ผมเอาด้วงอันนี้ฮะ แล้วก็อันนี้
อ่า แรกจิ้งหรีด
แล้วก็ อันนั้นเป็นไข่เหรอครับ
เอออันนี้คล้ายๆกันจิ้งหรีดเนาะสามอย่างคล้ายๆกันเลย
อ๋อเอาเอาเอารถด่วนก็ได้ฮะ
ถ้ารวมก็ด่วนน้อยๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาด้วงนี้เอาอันนี้
อ่าโอเค
แล้วก็รถด่วนครับ
อ่า
วันนี้มาเดินที่ตลาดชุมชนบ้านนานะครับ แหลมฉบัง เจอเจ้านี้ลุงให้เยอะมากนะฮะ เป็นเจ้าแรกเลย หนึ่งเมื่อวานไม่เดินไม่เจอครับ ต้องบอกหายากมากนะฮะ ได้รถด่วนมาสดๆ แล้วก็เอามาทอดซ้ำอีกรอบ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลยฮะ ลุงกำลังเตรียมใส่ถุงแล้วครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลย
อันนี้กินได้ไหมกุ้ง
กับข้าวกับแกล้ม
กินได้ครับกินได้
น่าเป็นกับแกล้มน่าจะเหมาะนะฮะ นี่ลุงใจดีแถมกุ้งให้ด้วยนะฮะ แล้วก็หลากหลายอย่างเลยครับ ใครที่ผ่านไปทางชุมชนบ้านนานะฮะ ที่แหลมฉบังนะครับ ก็แวะอุดหนุนลุง
ทุกทีไปขายที่ไหนบ้างครับ
อ๋อปกติขายอยู่ในเครือเนาะ
อ๋อ นานๆมานี่ทีเองใช่ไหมครับ
เออ
เออ
เมื่อวานเขามาลงอยู่
ใช่เมื่อเมื่อวานก็มาทีไม่ทันซื้อครับ <laughs> รีบไปทำงานไม่มาเมื่อวานผมมาแล้วรีบไปทำงานฮะ
อ๋อเมื่อวานนะ อ๋อเมื่อวานมาเจอแล้วก็รีบไปทำงานเลยไม่ได้ซื้อ
ใช่ใช่ครับ
ทุกคนดูลุงปรุงนะฮะ โอ้โห ลุงฉีด เอ่อ น้ำซอสที่ลุงเตรียมมาเลยนะครับ แล้วก็นี่โรย ผงพริกไทยนะฮะ ทั้งโรยทั้งฉีดเลย ไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไปฮะ ลุงบอกว่า มีคนมาซื้อแล้ววันนี้กลับมาซื้อซ้ำอีกหลายรอบเลยนะครับ
อืม ลองชิมตัว ตัวร้อนนะโอ
เออ
้ กำลังดีนะ
แซ่บแล้วครับ
อืม